10 ข้อผิดพลาดที่คนทำการตลาดบน Facebook เขาชอบทำกัน ถ้าเพจ Facebook ซึ่งเปรียบเสมือนหน้าร้านในออนไลน์ มันไม่ดูน่าเชื่อถือเนี่ยซื้อแล้วจะได้ของไหม ของจะอร่อยจริงหรือเปล่า แล้วอะไรที่ทำให้เพจเราดูไม่น่าเชื่อถือล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปโพสต์ในช่วงเวลาที่กลุ่มลูกค้าเราเขาไม่ดูอะ ทำ Facebook ไปทำไมไม่มีคนดูเคยสงสัยกันไหมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยสงสัยในเรื่องพวกนี้ แล้วก็ทำให้เราหนีไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่น แต่ว่าพอเราได้มีโอกาสไปคุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จในการขายของบน Facebook ในการทำ Content บน Facebook มันทำให้เราเริ่มเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกแพลตฟอร์มมันก็มีความเฉพาะตัวของตัวเอง มันมีกลุ่มลูกค้าของตัวเอง ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนเนี่ยเราไม่มีทางทำ Content ได้ดี เราไม่มีทางทำโพสต์แล้วมีคนสนใจแน่นอน มันเลยทำให้ผมลองมาทำในเพจต่อเพนกวินแล้วก็ทำได้เห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกแพลตฟอร์มมันมีดีของตัวเองนะ แต่เพราะเราอาจจะไม่ได้พยายามกันมันมากพอ และเราไม่ได้เข้าใจกับมัน วันนี้ผมเลยอยากจะมาสรุป 10 ข้อผิดพลาดที่คนทำการตลาดบน Facebook เขาชอบทำกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังเนื้อหากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องต่อเพนกวินด้วย เราอยากจะไปให้ถึง 300,000 sub ไวๆซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปดูทั้ง 10 ข้อผิดพลาดที่คนทำ Facebook ส่วนใหญ่เขาชอบทำกันเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้ว่าในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นก่อน อย่างแรกเราต้องเข้าใจ Facebook เราไปอยู่ในบ้านเขา เราก็ต้องศึกษากฎระเบียบของบ้านเขาดีๆ ว่าเขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร คนในบ้านเขามีพฤติกรรมนิสัยแบบไหน ข้อที่ 2 พอเราเข้าใจเจ้าของบ้านคือ Facebook แล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจคนที่อาศัยอยู่ในบ้านก็คือคนดู แต่คนดูทุกคนไม่ใช่จะมาเป็นลูกค้าเราถูกไหมครับ ฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าใครคือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเรา และใครไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเรา และพฤติกรรมของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราใน Facebook เป็นยังไง ข้อที่ 3 เราต้องเข้าใจสินค้าของตัวเราเอง ต้องเข้าใจว่าจุดขายของแบรนด์เราคืออะไร และจุดต่างของแบรนด์เรากับคู่แข่งคืออะไร เราจะต้องรู้ว่าอะไรคือ unique selling point ผมพูดมาทุกคลิปเลย เวลาเราพูดเรื่อง branding เนี่ยจุดขายที่ดีคือจุดขายที่แตกต่าง เราต้องหาให้เจอว่าถ้าเราเป็นอาหารประเภทนี้เหมือนคู่แข่งอะไรที่จะเป็นจุดแตกต่างของเราจากคู่แข่ง สุดท้ายเราต้องเข้าใจเรื่องการเล่าเรื่องครับ เรามีสินค้าที่ดีขนาดไหน เราเป็นคนที่น่ารักเซ็กซี่ขนาดไหน แต่เราไม่สามารถ present ความน่ารักเซ็กซี่ของเราได้ คนก็อาจจะไม่สนใจ อาหารเราอร่อย บริการเราดี เราตั้งใจทำแต่เราเล่าเรื่องน่าเบื่อ คนเขาก็ไม่อยากจะมาใช้บริการเรา ต่อให้เราบอกว่ามาเถอะ ถ้ามาแล้วคุณจะติดใจแน่นอน ใช่ ถ้ามาแล้วคนจะติดใจ แต่ถ้าเราไม่สามารถทำให้ร้านเราน่าสนใจ หรือธุรกิจเราน่าสนใจได้ คนก็จะไม่เรียกมาเรานะครับ อย่าลืมว่ามีคนเปิดเพจใน Facebook หลักเป็นล้านเพจ ทำไมเขาต้องมาสนใจเพจของเราหรือร้านของเรา ถ้าเราเล่าเรื่องได้น่าเบื่อ ฉะนั้นเรื่องการทำคอนเทนต์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันดีกว่าทำเพจไม่ดูน่าเชื่อถือ ต่อให้ร้านเราอ่ะมันจะดูดีขนาดไหน สินค้าเรามันจะดียังไง ถ้าเพจ Facebook ซึ่งเปรียบเสมือนหน้าร้านในออนไลน์ มันไม่ดูน่าเชื่อถือเนี่ย คนที่เขาจะกดเข้ามาดู เขาก็มีความกลัวนะว่า ซื้อแล้วจะได้ของไหม ของจะอร่อยจริงหรือเปล่า ขนาดทำหน้าร้านในออนไลน์ มันยังดูไม่น่าเชื่อถือเลย ฉะนั้นการทำเพจให้ดูน่าเชื่อถือมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วอะไรที่ทำให้เพจเราดูไม่น่าเชื่อถือล่ะ อย่างแรกเลยนะ เวลาเราเปิดเพจ Facebook ใครก็ตาม รูปแรกที่เราจะเห็นคืออะไร ถ้าไม่ใช่รูปโปรไฟล์ cover page ไง cover page มันเหมือนเป็น landing page ของเว็บไซต์อะหลาย ๆ ร้านไม่ใส่ใจ cover page ด้วยซ้ำ เราน่าจะต้องรู้ว่าเวลาเราเปิด Facebook บนแล็ปท็อปกับเวลาเราเปิด Facebook บนมือถือ ขนาดของ cover page มันไม่เท่ากัน เราต้องทำให้ลูกค้าเวลาไม่ว่าเขาจะเปิดบนแล็ปท็อปหรือเปิดบนมือถือ ต้องเห็นรูปที่สื่อสารได้ตรงประเด็น cover page ควรจะเป็นรูปแบบไหน มันต้องเป็นรูปที่มันป้ายยาได้ เราอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรเฉพาะตัวตอนนั้น ร้านเราดันมีบรรยากาศที่สวยมาก cover page คือสิ่งที่จะทำให้คนหยุดดูและกดเข้าไปดูร้านเรา ฉะนั้น cover page คือเรื่องแรกที่สำคัญมาก ๆ นอกจาก cover page อะไรที่จะดูน่าเชื่อถืออีกล่ะ ก็คือ bio ไง คือข้อมูลของธุรกิจ หลาย ๆ ร้านอ่ะแปะแค่ชื่อร้านลงไป แต่จริง ๆ อ่ะ Facebook กับ IG อ่ะมันเชื่อมต่อกัน ถ้าร้านเรามี IG เราสามารถแปะ IG เราลงใน cover page ได้ เราสามารถแปะเว็บไซต์ เบอร์โทรศัพท์ รายละเอียดทั้งหมดลงไปได้ ยิ่งแปะข้อมูลน้อยอ่ะ ความน่าเชื่อถือ Facebook เราก็จะน้อย คะแนนใน Facebook เราก็จะน้อยนะครับ ต่อมาคือ CI สเปะสปะ CI คือ Corporate Identity คือภาพลักษณ์ของไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ ตัว cover page ตัวโพสต์ ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของดีไซน์ มันควรจะต้องเป็นภาพลักษณ์เดียวกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเราเข้าไปดูในเพจ Facebook Starbucks หรือเข้าไปในร้านของ Starbucks ไม่ว่าจะเห็นอะไรที่เกี่ยวกับ Starbucks มันจะดูเป็นภาพลักษณ์เดียวกัน การทำ CI ที่ดี การกำหนด Key Visual ที่ดี ก็จะทำให้คนดูหรือลูกค้าดูแล้วก็รู้ว่า อ๋อ ธุรกิจเราเป็นแบบนี้นะ ภาพลักษณ์เราเป็นแบบนี้ ข้อที่ 2 เน้นแต่ขายของอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องอื่นเลย ไม่มีใครอยากเข้ามาโดยดูแต่เราขายของอย่างเดียว เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราขายอะไร เราควรจะต้องมีคอนเทนต์ประเภทอื่นให้เขาด้วย คอนเทนต์ให้ความรู้ คอนเทนต์ให้แรงบันดาลใจ คอนเทนต์สนุกสนุกแต่ทุกคอนเทนต์ที่เราทำต้องแฝง product เราไป หรือแฝงจุดยืนของแบรนด์เราลงไปด้วย อันนั้นนะคือการ tie-in แบบเนียนๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเพจเนื้อแท้ เนื้อแท้ก็เป็นเพจที่ขายอาหาร แต่เนื้อแท้เขาก็มีเล่นคอนเทนต์ที่มันสนุกสนาน คนดูแล้วรู้สึกได้รับความบันเทิง พอเขาได้รับความบันเทิงเขาก็อยากจะมาดูอีก พอเขาเข้ามาดูเรื่อยๆอัลกอริทึม Facebook ก็จะจับว่าคนนี้สนใจ เวลาโพสต์อะไรคนก็จะกลับมาสนใจ เห็นไหมว่าถ้าเกิดเราโพสต์ขายของอย่างเดียวคนไม่สนใจหรอกคนก็จะหลุดออกไป ข้อที่ 3 คือไม่กำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน โอเคว่าใน Facebook อ่ะใครทุกคน 50 ล้านคนก็ดู Facebook ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาดูเรานะถูกไหมฉะนั้นเราต้องกำหนดให้ได้ว่าเรา target ใคร และเราไม่ target ใคร เราจะสื่อสารอะไรไปถึงคนกลุ่มนั้น ถ้าเราสื่อสารเฉพาะกลุ่มคน local เราอาจจะต้องเขียนเลยนะว่าร้านเราอยู่ที่ไหน เรามีความ local ยังไง เดินทางมาเราง่ายขนาดไหน ไม่ใช่ประกาศออกไปทั่วประเทศให้รู้ว่าคนขอนแก่นก็มาได้ คนอีสานก็มาได้ แต่เขาจะมาหรือเปล่าเนี่ยแหละคือเรื่องสำคัญ สมมุติว่าเราเป็นร้านอาหารอยู่ในภาคใต้หรืออยู่ในอีสาน และเราอยาก target คนในชุมชนหรือคน local ไม่ใช่นักท่องเที่ยวทำไมเราไม่พิมพ์ภาษาใต้หรือภาษาอีสานนะเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราคุยภาษาเดียวกัน อันนี้มันก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะที่ไม่ค่อยมีใครทำแต่ผมเชื่อว่าทำแล้วมันดีแน่นอน ข้อที่ 4 นี่สำคัญมากเลยนะ ไม่สนใจกฎระเบียบของ Facebook ให้ดี เราอย่าลืมว่าเราไปอาศัยบ้านเขาอยู่ ต่อให้เราจะเบื่อว่าทำไมบ้านนี้เปลี่ยนกฎระเบียบเยอะจัง แต่ต้องเข้าใจว่าการที่มีคนหมู่มากมาอยู่ในบ้านหลังนึง มันต้องมีคนที่ทำดีและไม่ดี เจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้านเขาก็ต้องสร้างกฎระเบียบขึ้นมาคุม เพื่อให้ community เขายังดีอยู่ เพื่อให้คนที่อยู่ในบ้านนั้นยัง happy และไม่หลุดออกจากบ้านเขาไป ฉะนั้น Facebook เขาก็มีกฎระเบียบที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผมดูตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าเราอยู่ในธุรกิจความงามอ่ะ เราไปใช้คำว่าสวยจริงแห่งเดียวแห่งแรกรักษาโรคได้ พวกเนี้ยโดนแบนนะครับ อะไรที่มันเป็นการ overclaim อ่ะ Facebook เขาก็ไม่ได้อยากให้เราไป overclaim เพราะว่าถึงเวลาลูกค้าไปแล้วมันไม่ตรงปกอ่ะ ตัวเราเองที่เสียการออกกฎระเบียบแบบเนี้ยคือการทำให้เรารู้จักนำเสนออะไรที่เป็นคุณค่ามากกว่าการคุยโมโอ้อวดเกินจริง ฉะนั้นก่อนที่เราจะโพสต์อะไรลงไป ศึกษากฎระเบียบกฎเกณฑ์ของเจ้าบ้านอย่าง Facebook ให้ดีก่อน ข้อที่ 5 ไม่สนใจอัลกอริทึมของ Facebook เลยอยากโพสต์อะไรก็โพสต์อัลกอริทึมคืออะไรอัลกอริทึมคือวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังของ Facebook ในการที่โพสต์โพสต์หนึ่งจะทำให้คนรู้จักได้เนี่ยมันมีหลากหลายปัจจัยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความใหม่ของโพสต์ เรารู้ใช่ไหมว่าเราโพสต์อะไรไปช่วงเวลา 15 นาทีแรกจะเป็นช่วงเวลาที่คนเห็นเยอะที่สุด แล้วมันจะค่อยๆ ลดหลั่นลงมา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปโพสต์ในช่วงเวลาที่กลุ่มลูกค้าเราเขาไม่ดูอ่ะพอ feed ไปโพสต์ช่วงนั้นแล้วไม่มีคนดู Facebook เขาก็จะคิดว่าอ้าวโพสต์เนี่ยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายไม่สนใจ เขาก็จะลดการมองเห็นเราลงไปเรื่อยๆ เพราะเขาก็ไม่อยากจะให้โพสต์ที่คนไม่สนใจได้มองเห็น หรือคอมเมนต์ Facebook มันขึ้นชื่อว่าเป็นโซเชียลมีเดียมีเดียสำหรับโซเชียลหรือสังคม สังคมมันคือการโต้ตอบกันอะและสิ่งที่จะทำให้เราโต้ตอบกันได้ก็คือคอมเมนต์แล้วรู้หรือเปล่าแค่เราตอบกลับและเกิดการพูดคุยอะคะแนนเราจะพุ่งปี๊ดเลย เหล่านี้คือการเพิ่มคะแนนให้กับเพจตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะ ข้อต่อมาคือเอารูปเดิมๆที่เคยโพสต์แล้วกลับมาใช้หรือเอารูปคนอื่นมาใช้ สิ่งที่ Facebook ต้องการคือ Original Content คือคอนเทนต์ที่เป็นต้นตำรับของตัวเองในการไม่ไปเอาของคนอื่นมา แต่ถ้าเกิดเราเคยใช้รูปรูปนี้แล้วคนดูเยอะ แต่เราดันไม่ได้จ้างถ่ายเพิ่ม เราก็ใช้รูปเนี่ยโพสต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ Facebook เขามี AI จับนะว่าเราโพสต์รูปซ้ำอ่ะพอยิ่งเราโพสต์รูปซ้ำเรื่อยๆ Facebook จะรู้สึกว่าไอ้นี่มันไม่พยายามละเขาจะลดการมองเห็นลงเรื่อยๆ หรือเราไปขโมยรูปคนอื่นมา เราก็โดนลด reach การมองเห็นเผลอๆโดนแบนจาก Facebook ด้วยนะครับ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องอัลกอริทึมของ Facebook มันมีหลากหลายอัลกอริทึมที่เราจะต้องเรียนรู้แต่ว่าวันนี้เอามาให้ดู 3 ข้อแล้วกัน ข้อต่อมาข้อที่ 6 ทำคอนเทนต์อยู่รูปแบบเดียว ไม่ทำให้มันหลากหลายเลย อย่าลืมว่า Facebook อ่ะเขามีรูปแบบคอนเทนต์ให้เราเลือกใช้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นอะไร รูปเดี่ยว รูปอัลบั้มคลิปยาว Facebook Reel คลิปสั้น แต่เวลาเราทำอะไรแล้วมันง่ายมันสะดวกเราก็มักจะทำท่าเดิมตลอดเวลาทั้งที่มันมีหลายท่าให้เลือก แล้วถ้าเกิดลูกค้าเห็นเราโพสท่าเดิมท่าเดิมเรื่อยๆในมุมลูกค้าเขาเองก็เบื่อเหมือนกัน ฉะนั้นลองเรียนรู้หลากหลายรูปแบบว่าช่วงเนี้ย Facebook ให้ความสำคัญคอนเทนต์รูปแบบไหน เราก็พยายามฝึกทำคอนเทนต์รูปแบบนั้น ไม่มีการวิเคราะห์ข้อมูลให้ดี หลังบ้านว่าคนดูชอบคอนเทนต์แบบไหน ใช่บางที Facebook ให้ความสำคัญกับ Reels ให้ความสำคัญกับ Live ให้ความสำคัญกับ Status แต่คนดูในเพจเรากลับชอบอีกแบบนึงอะเราก็ต้องแคร์คนดูด้วยเหมือนกันนะ เราจะรู้ได้ไง เรารู้ได้จากหลังบ้านนี่แหละ เราจะเห็นยอด engagement ยอด reach ยอด impression ทั้งหมดเลย เรามาหาค่าเฉลี่ยแล้วเราจะรู้เลยว่าคอนเทนต์แบบไหนที่คนดูเยอะ บางเพจที่ผมตามอยู่ โพสต์รูปคนสนใจเยอะมาก โพสต์วิดีโอคือแป๊กเลย มันคือแต่ละบ้านย่อยอะลูกบ้านเขาจะมีความชอบไม่เหมือนกัน เราต้องมานั่งเรียนรู้ด้วยว่าคนใน community เราเขาชอบรูปแบบคอนเทนต์แบบไหน การทำคอนเทนต์โดยไม่วิเคราะห์หลังบ้าน คือการวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจเลยว่าที่ผ่านมาเราวิ่ง แล้วเราจะพัฒนาตัวเองให้วิ่งได้เร็วขึ้นได้ยังไง จะใช้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นได้ยังไง ข้อที่ 8 ตั้งใจทำโพสต์แทบตาย แต่ไม่ยิงโฆษณาเลย จริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย reach การมองเห็น Facebook ก็ดีกว่านี้ คนทำเพจก็น้อยกว่านี้ แต่ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่า reach ใน Facebook ลดลง เพราะคนเล่น Facebook เยอะมากขึ้น ถนนเขาเท่าเดิมอ่ะแต่มีรถมาวิ่งมากขึ้น รถมันก็ต้องติดเป็นธรรมดา สิ่งเดียวที่จะทำให้เราขยายถนนได้ หรือทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น คือการหยอดเงินลงไป Facebook เขาทำขึ้นมาเพื่อธุรกิจ และเราทำเพจก็เพื่อธุรกิจ มันก็คงจะ win ถ้าเราทำคอนเทนต์แล้วขายของได้เขาก็ควรจะได้ส่วนแบ่งจากเราด้วยจากการยิง ad การยิง ad ก็เหมือนการจ่ายเงินเพื่อขึ้นทางด่วนมันก็ไปเร็วขึ้นน่ะ แต่เราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องยิง ad ทุกคอนเทนต์ เราควรจะต้องรู้ว่าคอนเทนต์ไหนเป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ คอนเทนต์ไหนเป็นคอนเทนต์ที่สร้างฐานแฟน คอนเทนต์ไหนเป็นคอนเทนต์ที่เอาเงินมา คอนเทนต์โปรโมชั่นเป็นคอนเทนต์ที่ reach ต่ำอยู่แล้ว แต่เราต้องการ engage เยอะๆ การที่เราโดน reach ต่ำแต่ต้องการ engage เยอะๆ สิ่งเดียวที่ทำก็คือต้องยิง ad อย่าบอกว่าการยิง ad มันถูกหรือแพง มันต้องดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้มต่างหาก เราอาจจะยิง ad 1 message อยู่ที่ 100 บาทก็ได้ โอ้โห แพงมากเลย 100 บาท แต่ถ้าโพสต์นั้นหรือ ad นั้นทุกครั้งที่คนทักเราขายได้ 1,000 บาท แต่เราเสียแค่ 100 บาท ตกอยู่ 10% ถือว่าคุ้มป่ะ ถือว่าคุ้ม ทำ content ดีแล้ว ทำ product ดีแล้ว เข้าใจอัลกอริทึม Facebook แล้ว ยิง ad แล้ว แต่ไม่แปะปุ่ม call to action หรือ ad click to message คนเขาจะไปซื้อของที่ไหนครับ พี่ตั้งใจจะขายเฟอร์นิเจอร์ ปรากฏว่าเราก็ทำ content ซะดีเลย โพสต์ดีแล้วมีโปรโมชั่นด้วยนะ สั่งครบ 10,000 บาทส่งฟรี และก็ลด 50%อีก น่าสนใจปะแต่ปรากฏว่าเราลืมฝังปุ่ม call to action ว่าให้ไปซื้อที่ไหน กลายเป็นว่า ad นั้นส่งถึงลูกค้าแล้ว แต่มันไม่สามารถปิดการขายได้ นี่แหละสิ่งที่เราต้องเข้าใจคำว่า call to action คือการฝังปุ่มบางอย่างเข้าไป เพื่อให้ลูกค้ากระทำอะไรบางอย่างแบบที่เราต้องการ ซึ่งปุ่ม call to action ใน Facebook เนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราเริ่มยิง ad เท่านั้น มันจะไปอยู่ในหมวดที่เรียกว่า ad พอเราเลือก ad มันสามารถเลือกได้ว่า call to action เราจะเป็นยังไง แต่วันนี้ปุ่ม call to action ที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือ ad click to message คือปุ่มที่เรียกว่าข้อความคือไม่ว่าเราจะขายของอะไรเราจะบริการอะไร ให้แปะปุ่มข้อความไว้ พอลูกค้ากดปุ๊บ มันจะเด้งไปที่ไหน มันจะเด้งไปที่ Facebook Messenger ครับ Send message เนี่ยมันคือการที่เขาเปิดประตูแง้มๆ ให้เราทักกลับไปได้ เพราะเพจไม่สามารถทักลูกค้ากลับไปก่อนได้นะ ต้องรอให้ลูกค้าทักมาหาก่อน และเราค่อยทักลูกค้ากลับไป และลูกค้าที่กด send to message อะเวลาเรา retargeting กลับไปหาเขาใน Facebook มันจะมีปุ่มที่เรียกว่า custom audience คือการเลือกกลุ่มลูกค้าแบบเฉพาะเจาะจง เราสามารถเลือกได้ว่าใครที่เคยเห็น message เราภายใน 7 วัน เราส่งโพสต์นี้ไปให้ ใครที่เคยเห็น message เราภายใน 30 วัน เราส่งโพสต์แบบนี้ไปให้ มันทำให้เขาปิดการขายหรือทำให้เขา cross sell up sell ได้อีก เรื่องพวกนี้คือเรื่องที่สำคัญ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครจะทำโฆษณาอยากแนะนำปุ่มที่เรียกว่า ad click to message เลย มันจะเป็นปุ่มมหัศจรรย์ที่เพิ่มยอดขายให้กับเราเยอะมาก แล้ว Facebook เขาก็มีเว็บไซต์ให้เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ad click to messenger เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ ก็อยากให้เข้าไปเรียนรู้ศึกษาดูก็เรียนรู้ครั้งเดียว มันก็ทำให้เราใช้ได้ตลอดชีวิต ข้อสุดท้ายสำคัญมากเลยคือระบบหลังบ้าน เราทำ product ดีแทบตายโฟกัสลูกค้าถูกโพสต์ถูกเวลา ยิง ad ฝังปุ่ม call to action แต่ไม่มีระบบหลังบ้านหรือแอดมินช่วยปิดการขายมันก็ไม่มีประโยชน์ ซึ่งแอดมินที่เนี่ยมันสามารถเป็นแอดมินในรูปแบบคนก็ได้ หรือถ้าเราไม่ได้มีทีมงานขนาดนั้น เราก็สามารถใช้ Chatbot ได้ ซึ่งปัจจุบันก็มี Chatbot หลากหลายผู้ให้บริการที่เชื่อมต่อ API กับทาง Meta หรือ Facebook โดยตรง ยกตัวอย่างเช่นของที่เขานิยมใช้กันก็อย่างของ ManyChat อย่างเงี้ยมันก็สามารถแปะได้ หรือในช่องต่อเพนกวินเอง เราก็ใช้แพลตฟอร์ม Chatbot ของคนไทย ในการที่จะเอาตะกร้าไปอยู่ในหน้า Messenger โดยตรง ก็สามารถปิดการขายได้เช่นเดียวกัน อะไรก็ได้แหละที่ทำให้ลูกค้ายอมจ่ายเงิน เราจะต้องวางระบบให้หมด และนี่แหละคือทั้งหมด 10 สิ่งที่ผมไปรวบรวมมาว่าคนทำแล้วชอบผิดพลาดกัน ซึ่งผมว่าถ้าเราปิดจุดอ่อน หรือปิดข้อผิดพลาดทั้ง 10 ข้อนี้ได้ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำการตลาดบน Facebook ก็มีโอกาสที่สูงขึ้น ก็ ขอบคุณที่ติดตามกันคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่เหมือนเดิมถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย Facebook อาจจะเป็นเรื่องเก่าแต่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนทอดทิ้งไปไม่ได้เลยและลูกค้าส่วนใหญ่ยังอยู่บน Facebook เสมอนะครับแต่ผมเชื่อว่าใครที่อยู่ใน Facebook มานานใครทำการตลาดบน Facebook มานานอาจจะมีข้อโต้แย้งหรืออาจจะมีข้อเสริมว่าเฮ้ยมันยังพูดไม่ครบนะคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่าประเด็นไหนที่พูดไม่ครบและคิดว่าจำเป็นสำหรับคนที่จะทำการตลาดบน Facebook เดี๋ยวทีมงานจะเลือก 3 คอมเมนต์แจกไปเลยคนละ1เล่มกับหนังสือเจ๊งในกระดาษครับและเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันครับ